สวัสดีครับโมโนข่าวค่ำมาแล้วครับพบกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันพุธที่ 20 ธันวาคมสังคมอยากรู้ดูข่าวโมโนนะครับสำหรับประเด็นที่ติดโมโนหน้าหนึ่งวันนี้ให้สำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องกันก่อนครับใกล้ตัวบอร์ดค่าจ้างยึดมติเดิมปีหน้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่าเดิมนะครับอย่างที่มีมติออกมาก่อนหน้านี้2 ถึง 16 บาท ถัดมาด้านข้างครับเป็นคดีที่ตามกันอยู่แม่น้องหยอดขอดูหน้ามือยิงนะครับซึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบรวมถึงน้องหยอดจนเสียชีวิตทางคดีเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกันและแน่นอนครับข่าวใหญ่ด้านบนวันนี้นะครับไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้กับคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ทางศาลมุกดาหารตัดสินให้ลุงพลต้องติดคุก 20 ปีแต่สุดท้ายลุงพลรอดนอนคุกนะครับเพราะว่าได้รับการประกันตัววงเงิน 500,000 บาทขณะที่ทนายของลุงพลบอกว่าการแพ้ครั้งนี้ไม่เป็นเอกฉันท์ครับ นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเปิดใจสั้นๆนะครับว่าน้อมรับฟังคำตัดสินของศาลต่อไปก็ถือเป็นหน้าที่ของทีมทนายที่จะรวบรวมข้อมูลในการยื่นอุทธรณ์วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามและให้กำลังใจก่อนจะย้ำว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำให้น้องเสียชีวิต ส่วนป้าแตนที่ศาลยกฟ้องก็ขอบคุณแฟนคลับที่คอยติดตามและให้กำลังใจยืนยันว่าศาลเดียวไม่จบแน่นอนแต่ศาลตัดสินมาแบบนี้เราก็น้อมรับทั้งหมดพร้อมต่อสู้ในชั้นศาลอุทธรณ์ต่อไป ด้านทนายความบอกว่าต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของทนายที่จะเขียนคำอุทธรณ์คัดค้านให้เห็นว่าหลักฐานมีข้อสงสัยจะยื่นภายใน 30 วัน ทั้งนี้ในคำพิพากษาศาลแจ้งว่ามีความเห็นแย้งซึ่งมองว่ามีผลต่อคดีเป็นอย่างมากสรุปว่าเป็นการแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์เป็นการแพ้บางส่วน ขณะที่นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่าเมื่อรู้ผลคำตัดสินของศาลก็พอใจเพราะแม่อยากรู้ว่าใครทำให้น้องตาย แม่ตื้นตันที่ศาลตัดสินลงโทษจำเลยขอบคุณศาลกระบวนการยุติธรรมและทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำนายวินเจ้าตัวสารภาพว่าเป็นคนที่ยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดเสียชีวิตจริงๆครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยหลังเข้าร่วมสอบปากคำนายอนาวินหรือว่านายวินนะครับรวมถึงเพื่อนสนิทก็คือนายทิวผู้ต้องหาคดียิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดเสียชีวิต โดยบอกว่านายทิวที่เป็นเพื่อนสนิทยังคงให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาส่วนนายอนาวินหรือว่านายวินให้การรับสารภาพว่าเป็นคนยิงจริงๆแล้วอ้างว่าเป็นการก่อเหตุยิงครั้งแรกเพื่อให้เลื่อนชั้นให้เป็นที่ยอมรับ ซึ่งจากการพูดคุยสังเกตได้ว่าเป็นเด็กหัวอ่อนมีปัญหาทางครอบครัวจึงถูกชี้นำไปในทางที่ผิดได้ง่าย หลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลเพื่อทำลายองค์กรอาชญากรรมกลุ่มนี้ให้ได้ทั้งหมด ในวันนี้แม่ของน้องหยอดนักศึกษาที่ถูกยิงเสียชีวิตก็ได้เดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามการสอบผู้ต้องหาและขอบคุณตำรวจที่ทำคดีอย่างต่อเนื่องจนตามจับผู้ต้องหาและเครือข่ายได้ แม่ของน้องหยอดยังเผยว่าตลอดเวลาที่ติดตามคดีลูกชายไปจนถึงการติดตามค้านประกันตัวผู้ต้องหาก็ยังถูกกลุ่มผู้ต้องหาและเพื่อนข่มขู่เยาะเย้ยทำให้เกิดความหวาดกลัวส่วนตัวยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดคนกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดและมั่นใจว่าตำรวจจะจับกุมผู้ต้องหาที่เหลือได้ครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับที่ประชุมบอร์ดไตรภาคีวันนี้เคาะการขึ้นค่าแรงใหม่ในปีหน้าปี 67 ขึ้นเท่าเดิมครับอย่างที่มีมติมาก่อนหน้านี้ขึ้น 2-16 บาทแต่ก็อาจจะมีข่าวดีปีหน้าอาจจะขึ้นค่าแรงเป็นรอบ 2 ให้อีกครั้งครับ บอร์ดไตรภาคีวันนี้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยึดมติเดิมในวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาคือปรับค่าแรงขึ้นวันละ 2-16 บาทโดยนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เผยว่ารอบนี้จะยังไม่ปรับสูตรใหม่ให้ขึ้นตามมติเดิมไปก่อนแต่ในวันที่ 17 มกราคมปีหน้าจะลงนามแต่งตั้งอนุกรรมการปรับสูตรคำนวณค่าแรงขั้นต่ำใหม่ในรอบ 6 ปีเพื่อพิจารณาขึ้นค่าแรงอีกรอบในปีหน้านะครับแต่ว่าจะขึ้นได้มากขนาดไหนจะขึ้นค่าแรงได้ช่วงไหนเดี๋ยวต้องดูความเหมาะสมดูสภาพเศรษฐกิจและดูข้อเสนอจากไตรภาคีระดับจังหวัดด้วย ทางนี้ค่าแรงใหม่จะเสนอครม.อนุมัติสัปดาห์หน้าเพื่อให้ทันใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีใหม่เป็นต้นไปเลยนะครับปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำทั้ง 77 จังหวัดในอัตราที่ไม่เท่ากัน 2-16 บาทสูงสุดคือที่ภูเก็ตครับจะได้วันละ 370 บาทต่ำสุดคือที่นราธิวาสปัตตานีและยะลาได้วันละ 330 บาทส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะอยู่ที่ 363 บาทนะครับ อีกหนึ่งคดีที่สังคมกำลังจับตากันอยู่คือการพลัดตกตึกเสียชีวิตของนักศึกษาป.เอกหลังจากโดนคนเมาบุกไปทุบห้องนะครับล่าสุดทางผู้กำกับของสน.โชคชัยยืนยันว่านายสมมาตรที่ก่อเหตุเป็นสามีกับปูผู้ดูแลแมนชั่นแห่งนี้ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตเผยว่ามีข่าวว่าทั้งสองคนตอนนี้หนีไปแล้วครับ พันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครผู้กำกับการสน.โชคชัยเผยว่าขณะนี้ได้เรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วทั้งนายสมมาตรที่ก่อเหตุแม่บ้านคนดูแลอาคารพยานแวดล้อมและทราบอยู่แล้วว่านายสมมาตรมีปากเสียงกับน้องเฟิร์นนิสิตป.เอกเรื่องที่จอดรถแล้วก็เป็นสามีของปูคนดูแลแมนชั่นจริงๆแต่การที่เป็นสามีกับปูนั้นตำรวจบอกว่าไม่มีผลทางคดีนะครับขณะนี้ก็รวบรวมหลักฐานก่อนจะแจ้ง3ข้อหาอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้ก็คือข้อหาพยายามบุกรุกในเวลากลางคืนข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวและข้อหาเกิดเหตุอึกทึกครึกโครม ด้านแม่ของน้องเฟิร์นที่เสียชีวิตยืนยันว่าจะเอาผิดให้หมดนะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งคนเคาะประตูเจ้าของแมนชั่นแม่บ้านที่เป็นต้นเหตุบอกเลขที่ห้องจนทำให้ลูกสาวต้องตายมีหนำซ้ำแม่บ้านยังมาบอกให้แม่อโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุและปกปิดว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพียงผู้เช่าทั้งที่เป็นสามีของปูผู้ดูแลแมนชั่นตอนนี้แม่บอกว่ามีข่าวว่านายสมมาตรกับปูขนข้าวของหนีออกจากแมนชั่นไปแล้ว ขณะที่ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์เผยว่ากรณีที่แม่บ้านบอกเลขที่ห้องให้กับผู้ก่อเหตุถือว่าไม่มีเจตนาอาจจะรอดในแง่อาญาแต่มีโทษทางแพ่ง ส่วนนายสมมาตรที่ไปเคาะห้องทุบห้องน้องเฟิร์นได้รับโทษเพียงข้อหาละหุโทษแต่จริงๆแล้วน่าจะโดนข้อหาทำคนตายโดยไม่เจตนาและสามารถออกหมายจับได้เลยครับ หลายคนถามกันนะครับว่าเมืองไทยจะหนาวกี่โมงแต่ตอนนี้ทางตอนเหนือของจีนหนาวมากแล้วนะครับเจออุณหภูมิติดลบ33องศาเซลเซียสถือว่าทำสถิติเลยครับ สำนักอุตุนิยมวิทยาของจีนเปิดเผยว่ามณฑลส่านซีมณฑลเหอเป่ยและเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีนเจอกับสภาพอากาศหนาวจัดทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงจนติดลบในหลายพื้นที่นะครับขณะนี้สำนักอุตุนิยมวิทยาของจีนประกาศเตือนว่าอากาศจะหนาวเย็นแบบนี้ไปอีก3วันในตอนเหนือทางตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ สภาพอากาศหนาวจัดในจีนช่วงนี้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.2 ในมณฑลก่านสู้ด้วยนะครับบางพื้นที่ทำอุณหภูมิ ติด ทำสถิติเลยนะครับติดลบ 33 องศาเซลเซียสครับ Gossip Star บันเทิงวันนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องจับตากันบ้างติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรครับ
สวัสดีค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะกับญี่ปุ่นนภัทรใน Gossip Star บันเทิงค่ะ ปลายปีแบบนี้นะคะก็ต้องพูดถึงการจับฉลากงานปีใหม่ แต่นาทีนี้เชื่อว่าทุกคนอยากจะไปงานจับฉลากปีใหม่ของมาดามแป้งค่ะ ที่เขาจัดกันทุกปีแบบยิ่งใหญ่เลย ซึ่งปีนี้ก็มีตำนานที่แม่อ้ำแซวแม่แอฟนะจ๊ะ ยิ่งใหญ่สมกับเป็นการจับฉลากปีใหม่บ้านมาดามแป้งนวลพันธ์จริง ๆ ค่ะ เพราะว่านอกจากจะรวมนางเอกตัวท็อปของวงการเอาไว้แล้ว ยังรวมของขวัญที่นับดูเนี่ยหลายล้านบาททีเดียว ทั้งทองคำแท่งหนัก 30 บาท กระเป๋าแอร์เมสนาฬิกาโรเล็กซ์แล้วก็ของขวัญอีกมากมาย โดยไฮไลท์ของงานค่ะ ดูจะเป็นความโชคดีของแม่แอฟทักษอรนะจ๊ะ ที่นอกจากจะควงนนกุลไปร่วมสนุกแล้ว ยังได้ทองคำแท่งน้ำหนัก 30 บาทกลับบ้านไปด้วย จนแม่อ้ำเจ้าของรางวัลถึงกับต้องแซวนะว่า ได้แฟนแล้วยังได้ทองอีกด้วยนะคะเนี่ย
พี่แอฟสละสิทธิ์เหรอครับพี่แอฟสละสิทธิ์เลยเหรอ
แอฟได้เหรอปีที่แล้วมารางวัลที่หนึ่งปีที่แล้ว
พี่แอฟครับได้เลยทองคำมูลค่า1 ล้านบาทครับ
เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะสัมภาษณ์พี่แอนก่อนครับพี่แอนครับพี่แอนจะพูดไหมฮะ
อยากจะกรี๊ดดังๆแทนแม่แอฟจริงๆนะคะแต่ว่าพูดถึงแม่แอฟทักษอรแล้วก็ต้องพูดถึงหนุ่มที่ไปงานนี้ด้วยนั่นคือหนุ่มนนกุลชานนท์นั่นเองค่ะที่ล่าสุดทำเอาแฟนๆนะโอ้โหเขินจิกหมอนแบบตัวบิดเลยเพราะว่าหนุ่มนนกุลพูดถึงแม่แอฟว่ารักจริงหวังแต่งค่ะ เขินไม่ไหวแล้วแม่เพราะว่าล่าสุดนะคะหนุ่มนนกุลชานนท์ยอมรับว่าตื่นเต้นหลังไปร่วมปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนของพี่แอฟทักษอรที่บ้านมาดามแป้งแถมโดนโซเชียลเนี่ยก็แซวไม่หยุดส่วนเรื่องหัวใจก็ยอมรับค่ะว่ารักจริงหวังแต่งพี่แอฟทักษอรเหมือนที่บอกมาตลอดเลยอาจจะขอเวลาสัก3 ปีถ้าทุกอย่างลงตัวก็เดินหน้าลุยแน่นอนจ้ะ
ถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมไม่ได้คาดหวังเงินอะไรหรอกครับคือถ้าแต่งก็คือแต่งเพราะรักแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ยผมว่าไม่น่าเกิน 2-3 ปีนะฮะ
เป็นแฟนกัน
ยังครับยัง
ไม่ถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังไม่ใช่เป็นแฟนปุ๊บบอกเสร็จปุ๊บเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยสร้างบ้าน ครอบครัวพร้อมแล้วใช่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้พี่เขาได้เจอคนที่แบบ ตรงกันจริงๆครับผม
โอ้ยยิ้มจนเมื่อยปากแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องความรักยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้เอาให้สำรักกันไปเลยเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งคู่หวานนั่นคือคู่ของใบเฟิร์นนะคะแล้วก็หนุ่มนายณภัทรนั่นเองคู่นี้ก็ happy สุดๆเพราะว่าเมื่อวันพ่อที่ผ่านมาใบเฟิร์นเองมีการพาหนุ่มนายณภัทรไปกราบตักคุณพ่อแบบงามๆเลยค่ะ หวานไม่เกรงใจคนโสดกันเลยเมื่อสาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ happy ชีวิตรักมากล่าสุดพาหวานใจอย่างหนุ่มนายณภัทรไปไหว้คุณพ่อที่บอกเลยว่าฝ่ายชายเนี่ยตื่นเต้นมากแต่ยังไม่ถึงขั้นฝากตัวเป็นลูกเขยขอเป็นลูกชายอีกคนก่อนก็แล้วกันค่ะ
ส่วนใหญ่วันพ่อหนูก็จะอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้ว แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้โดยปกติอะไรเงี้ย ก็เลยชวนเขามาด้วย
อันนี้คือเป็นปีแรกในฐานะแบบว่าว่าที่ลูกเขย
พ่อบอกว่าเป็นลูกชายอีกคน พ่อก็อวยพรให้หนูแล้วก็ส่วนใหญ่อวยพรให้นายเยอะกว่าด้วย ตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกว่าทำยังไงสนุกชิลมากก็ไปกินข้าวไปอะไรเฉยๆอย่างเงี้ยเขาก็พอเขาไหว้จริงๆเขาก็ชิล
พักเรื่องรักแป๊บหนึ่งนะคะมาที่เรื่องแซ่บๆกันหน่อยเพราะต้องบอกจริงๆว่าเข้มข้นขึ้นทุกตอนนะคะสำหรับชีวิตรักของ5สาวสุด perfect ในเปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะและที่เข้มข้นสุดๆนั่นคือประโยคแซ่บๆที่ถึงขั้นต้อง cap มาฝากกันค่ะ นอกจากบทและ character ของตัวละครในเปลือกรักปมลวง Hangout ที่น่าติดตามแล้วประโยคแซ่บๆจากเจ๊ดุจดาวก็น่า cap ไปแชร์ไม่น้อยค่ะอย่างเช่นคนกล้าตายแค่ครั้งเดียวแต่คนขี้ขลาดตายหลายครั้งก็ไอที่รักกันมากแต่ละคู่เนี่ยมีกี่คู่ละที่แอบไปมีชู้มีกิ๊กและนี่เป็นแค่ตัวอย่างเลิศๆของข้อคิดที่ซิสนำมาฝากสอนน้องกันนะคะแต่ถ้าอยากติดตามข้อคิดมากกว่านี้ตามไปดูได้ในเปลือกรักปมลวง Hangout ทาง Monomax เท่านั้นค่ะ
ฉันไม่เข้มแข็งแล้วก็ไม่เก่งเหมือนเธอ
ปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอนะตา
เจไม่รู้หรอกคู่ของหนูมันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ปัญหาทุกอย่าง
ผมเคยทำอะไรให้คุณไว้ใจอ่ะ
ฉันควรจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของฉันเอง อย่างที่ฉันบอก มีทางออกเสมอ
เจ๊ดุดดาวสอนไม่ให้เปลืองใจ แต่ถ้าใครไม่อยากเปลืองไฟประหยัดสุดๆ วันนี้เราขอบอกเองค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทิพย์อยู่กับโซล่าไลท์ค่ะ เซ็ตโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้ความสว่างทั่วทั้งบ้านด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์ ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก มาพร้อมกับแผงไฟโซลาร์เซลล์ไม่เปลืองค่าไฟเลยค่ะ ตัวโซล่าไลท์เนี่ยเขามีระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟอัตโนมัติจะเปิดไฟในตอนกลางคืน และจะปิดไฟอัตโนมัติในตอนเช้าเมื่อฟ้าสว่าง สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน 8-10 ชั่วโมง ทิพย์จะจำลองให้ดูแบบนี้นะคะ ปิดไฟ ว้าว เห็นไหมคะ แค่นี้เนี่ยไฟก็ค่อยๆ สว่างติดกันทั้งบ้านแบบนี้เลยค่ะ และโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ โซลาไลท์200 วัตต์ 1 ชุด โซลาไลท์100 วัตต์ 1 ชุด โซลาไลท์50 วัตต์ 1 ชุด ยังไม่พอค่ะ สั่งซื้อวันนี้ตอนนี้แถมให้ฟรี ไฟทางเดินอีก 2 อัน มูลค่ารวมอยู่ที่ 11,750 บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ 29 ช้อปปิ้งจัดให้เหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาดีขนาดนี้ โทรเลยนะคะที่เบอร์ 1495 โทรเลยนะคะที่เบอร์ 1495 ค่ะ
รีบโทรมานะคะ ราคาดีขนาดนี้ และทั้งหมดนี้คือ Gossip Star บันเทิงคืนนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณญี่ปุ่นนะครับปิดท้ายรายการวันนี้เราฝากภาพทุ่งดอกบัวแดงแล้วกันครับเป็นทุ่งดอกบัวที่กำลังบานสะพรั่งสวยงามเลยนับพันไร่นะครับที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นี่คือโมโนข่าวค่ำสวัสดีครับ